สวัสดีครับผม CM ชยานะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ตำบลสบเปิงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับวิวภูเขาเลยนะครับเป็นพื้นที่เนินเขาและที่ราบนะครับ มีพื้นที่อยู่5 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวานะครับ ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ไร่ละ 550,000 บาทราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ก็ที่ตรงนี้จะปลูกต้นกล้วยไว้อยู่นะครับผมก็ติดถนนดินนะครับติดห่างถนนลาดยางโดยประมาณ 70 เมตรนะครับไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่หน้าที่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาเลยนะครับสวยด้านหน้าก็จะอยู่ตรงด้านหน้ารถเลยนะครับ ก็ติดถนนหน้ากว้างพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง 1095 เชียงใหม่ปายประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับกิโลนิดๆนะครับผม ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ 41-42 กิโลเมตรครับ วิวสวยมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับมีพื้นที่เนินเขาแล้วก็ด้านล่างเป็นที่ราบนะครับวิวภูเขาชัดเจนนะครับก็ไม่มีอะไรบังนะครับตรงนี้สวยมากนะครับ ก็เอกสารเป็นโฉนดนะครับนส.4 จคุดแดงเลยนะครับผม ก็ถ้าหน้าหนาวนี่แถวนี้ก็อยู่ประมาณ 8-9 องศานะครับน่าจะมีหมอกด้วยนะครับผมคิดว่าตรงนี้สวยมาก เหมาะทำบ้านพักต่างอากาศนะครับ บรรยากาศดีครับราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ พื้นที่ตรงด้านนี้จะเป็นด้านทิศใต้นะครับผม ก็ด้านถนนจะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับและด้านภูเขาตรงนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับผม ก็ถ้าด้านขวามือก็จะเป็นทิศเหนือครับ ก็พื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ชมนะครับแล้วก็ผังที่ดินคร่าวๆให้ชมด้วยนะครับ พื้นที่บรรยากาศดีครับ ลมเย็นตลอดนะครับที่มา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของนายทุนไปเรียบร้อยนะครับไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับ ก็ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปานี่จะอยู่ตรงหัวมุมที่ดินเลยนะครับตรงหน้ารถนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผังที่ดินคร่าวๆให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ชมภาพมุมสูงได้เลยครับ แนวที่ตอนนี้ก็จะปลูกต้นกล้วยไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แนวถนนเป็นถนนสาธารณะนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นสวนไม้สักนะครับผมเป็นของนายทุนที่มาซื้อไว้นะครับ สวนกล้วยด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านหน้าเลยแล้วก็ตรงด้านซ้ายมือก็กำลังปลูกสวนกล้วยอยู่นะครับเพิ่งจะต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็วิวภูเขานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ